ปลูกน้อยหน่าไต้หวันต้องผสมเกสรหรือไม่ วันนี้ผมจะมาอธิบายฟังครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้เองผมจะมาแชร์เกี่ยวกับความรู้เรื่องของการผสมเกสร น้อยหน่าที่มาจากต่างประเทศ โดยเฉพาะน้อยหน่าไต้หวันนะครับ ที่หลายท่านรู้จักเช่นน้อยหน่าสับปะรด น้อยหน่าทุเรียน น้อยหน่าแดงไต้หวันอ่ะแล้วก็น้อยหน่าพวกฝ้ายสับปะรดพวกนี้นะครับ หลายท่านอาจจะไปดูจากที่อื่นมา หรือว่าไปดูจากใน Facebook หรืออะไรแบบนี้มานะครับ ก็จะ ได้ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการผสมเกสร ในประเทศไต้หวันแล้วก็ในไทยของเราเนี่ยก็มีผสมเกสรเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องไปผสมเกสรต้นมันติดผลเองได้หรือไม่นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูหน้างานจริงๆนะครับ จากต้นน้อยหน่าสับปะรดด้านหลังของผมเนี่ยว่าน้อยหน่าสับปะรดเนี่ยพอต้นสมบูรณ์มันติดผลเองได้ไหมนะครับ จะได้หายกังวลเรื่องของการ ปลูกน้อยหน่าที่เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ มีสมาชิกถามมาว่าถ้าหาก เอาน้อยหน่าสายพันธุ์ต่างประเทศโดยเฉพาะพันธุ์ไต้หวันไปปลูกในพื้นที่ไทยนะครับจำเป็นที่ต้องผสมเกสรไหมเพื่อให้เขาติดผล ผมก็จะอธิบายเสริมว่าจริงๆต้นน้อยหน่าเมื่อสมบูรณ์นะครับเขาจะติดดอกและติดผลเอง แต่ทำไมไต้หวันเขาถึงถึงต้องผสมเกสรนะครับ การผสมเกสรเพื่อให้การติดผลที่สมบูรณ์นะครับ ผลจะสวยนะครับ รูปทรงจะได้ตรงตามที่ตลาดต้องการ แต่ถามว่าเราปลูกไว้ทานเองแล้วเราไม่มีเวลาเราอยากให้ต้นน้อยหน่าที่เราซื้อมาเนี่ยมันติดผลเอง ถ้ากรณีที่ว่าซื้อมาแล้วต้องผสมเกสรแบบนี้คนก็ไม่อยากปลูกนะครับ แต่ต้องอธิบายว่าพอต้นเขาสมบูรณ์เอง ไม่ว่าจะพันธุ์ทุเรียน พันธุ์เพชรเขียวนะครับ พันธุ์ สับปะรดนะครับ ติดผลเองทั้งหมดที่ผมลงนี่คือไม่ได้ไม่ได้มีการผสมเกสรนะ เขาสมบูรณ์และติดผลเอง แต่การ ผสมอะเหมือนที่ผมบอกแล้วเขาต้องการรูปทรงให้สวยอย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันสุกคาถุงเลยแล้วมันก็ร่วงเนี่ยคือน้อยหน่าสับปะรดถามว่าติดผลตรงปกไหมก็ตรงปกนะครับนี่แบบนี้เลย ตาออกแนวยาวๆแบบนี้ ผิวเวลาแก่จะมีสีขาวๆริ้วๆแบบนี้ อ่า อันนี้คือมันสุกคาต้น อันนี้ที่ผมให้ดูคือมันติดผลเองโดยที่ไม่ได้ผสมเกสรเกิดอะไรขึ้น คือรูปทรงอาจจะไม่เข้าทรงเหมือนที่มาจากไต้หวันนะครับเนี่ย อ่าวนให้ดูเนี่ยแต่ถามว่าการติดผลดกไหมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู ในต้นนะครับก็จะเป็นผลที่เกิดจากการติดผลเองนะครับ คือน้อยหน่าต้นนี้ติดผลเอง ตอนต้นที่สมบูรณ์แล้ว ก็จะมีลูกที่ทุกท่านเห็น แต่เราเนี่ยไม่ได้ห่อนะทางสวนเนี่ยไม่ได้ห่อ เพราะว่าเราไม่ได้ทำผลิตผลสด ดังนั้นการไว้ผลเนี่ยเพื่อเป็นการเช็คชัวร์ว่าอะถ้าเวลาลูกค้ามาเที่ยวสวนหรือเวลามาดูต้นครับ ก็จะได้เห็นว่ามันติดผลตรงปกจริงๆนะครับ มีลูกให้เห็นนะครับ หรือว่าเราถ่ายรูปเก็บไว้เอาไว้ให้ลูกค้าดูว่าต้นที่เราทำแม่พันธุ์เนี่ยเป็นต้นที่ติดผลแล้วนะครับ มีผลในไทย เวลาเรานำเข้ามานะครับ เราจะต้องมีการ ปลูกเพื่อให้มันติดผลก่อน แล้วเราก็จะทำการ ทำกิ่งออกมาขาย ดังนั้นจะได้ต้นน้อยหน่าที่ติดผลแน่นอน แล้วก็อีกอันนึงที่ผมได้ย้ำก็คือ น้อยหน่าถ้าสมบูรณ์เขาจะติดผลเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ลูกที่มันสวยตรงปกนะครับ ก็ใช้วิธีการผสมเกสร เดี๋ยววันหลังผมจะมาทำเรื่องผสมเกสรน้อยหน่าให้ทุกท่านชมกันนะครับ วันนี้ก็เอามาแชร์ประมาณนี้จะได้หายกังวลในเรื่องของการปลูกน้อยหน่าต่างประเทศแล้วจะต้องมากังวลเรื่องของการผสมเกสรนั่นเองครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชม ก็อย่าลืม กด subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ